สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ Saipey มาบ้านนอกนะคะ อยู่ทุ่งนานะคะ ตอนนี้พามาดูแปลงผักของคุณยายนะคะ ทุกคนดูนะคะแตง ลูกสวยมาก คุณยายนะคะคุณยาย แตงนะคะที่ทุ่งนา ลูกสวยมาก ธรรมชาตินะคะ ทุกคนสามารถเก็บแล้วก็กินได้เลยนะคะ ไม่ได้ใส่สารเคมี
แป๊บเดียวนี่มาใกล้มาไหมลูก
นี่แตง ดอนๆนะ อันนี้ต้นกระเทียมนะคะทุกคน โอ้ พริกดกคักดกแน่ งามเลย กำลังสิสุกกำลังสิแก่ได้เนี่ย พริก อันนี้ผักอีตูได้จ้ะอันนี้ผักอีตูผักอีตู น่า โอ้แม่มันหน่วยไงล่ะตัวนี้แตง
เอาแม่ก็จะเก็บมื้อนี้แม่ก็เก็บแตงทุกมื้อได้ล่ะลูก
สีดอน บ่ มันก็ใหญ่ไปแต่นะพุ่นน่ะ จะหน่วยงามๆ ทุกคนดู
เด้อเด้อ
มีแต่ลูกสวยๆ
ที่พ่อบักแตงแม่งามงาม
มีแต่หน่วยงามๆจะเอาคลิปไปเล่าเบิ่งเนี่ย
นั่น เออ ตายไปแล้วเบิ่งมื้อเด้อ
เราบ่ได้มาหน้าโดนเราไปพออีพอ
บ่เออเป็นเดือนเลยลูกเมียเฮ็ดแล้วก็บ่ได้มาเห็น
พี่พาเราเล่นทุ่งนาอยู่ดอก ทุกคนดูสิสวยๆนั่นเลย ใครที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้นะคะ
หลายปี
<laughs> อยู่ที่บ้านนาน้ำชุ่มนะคะ
น่ารักบ่
ได้หลายร้อยเลยเด็กเก็บมาเนี่ย
เอาแม่ก็ได้อยู่
ตำแตงผัดแตง
ที่เราเก็บไปกินบ่
เก็บ
เอามาคือเลยเอานี่มาใช่หมอง
เอาหน่วยที่มัน
เก็บพอรอบมา
รูปบ่สวยนะเอาสวยๆไว้จะขาย
แม่ไปเก็บพริกมันไม่ค่าพ่อ
อู้ทุกคนมาดูพริกนะคะอันนี้พริกแดงนั่นมั้แม่
เออมันต้นไปเก็บ
ทุกคนดูดิ ดกอีดีเด้พุ่นน้องเอ้ยพุ่นนะ
ละ
พูน เพียพรีเซนเตอร์นะจ๊ะเกษตรกรเฮา
ไอ้แม่เนี่ย
<laughs> พรีเซนเตอร์เกษตรกรนะคะคุณยายพุ่นนะ
มันเด้อ
คนดูนะ สะอ่อนนะแม่งามเลย ใครที่สนใจพริกสามารถสอบถามสั่งซื้อกับ Saipey ได้นะคะ เดี๋ยวจะมารับที่บ้านนาน้ำชุ่มได้นะ <laughs> อันนั้นยังบักน้ำมั้แม่
มันเด้อ เออเอาลงดู
คนดูนะ อันนี้ใช้กล้อง iPhone ถ่ายนะ
น้ำมึงน้ำไม่หยุดแม่
หญ้าก็หลายหลายเนาะ <laughs> ใส่เกือบขีบ อันนี้ก็แปลงผักนะคะบักน้ำ
ใช้เป
พริกเอียงกับแม่เนี่ย
พริกน้อยพริกสม
พริกหน่อยสมได้จ้ะกินกับอันนี้ก็ได้
สม ลาบหมูลาบหมู
ลาบงัว
ไก่เปมันก็เบิ่งในเปมันดกคักว่ะ
พี่ ดกคักดกแน่ได้คุณนะ
เอาไม่ใช้ถุง
เยอะมากนะคะทุกคน พริกเยอะมาก งาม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 
นั่นเลย
เดี๋ยวรอให้มันแดงนะแดงแล้วมันก็จะแบบเก็บ
ไปไม่ถึงแล้วแป๊บเป๊
ส้ม
แป๊บเป๊
ทุกคนมาดูบักอื้อบักอื้อบักอื้อภาษากลางเรียกฟักทองนะฮะคุณเนาะ เบิ่งฟักทองนะพี่น้อง แก่แล้วนี่
เจียแล้ว
คุณนะแก่แล้วทุกคนเห็นปะ2-3ลูกคุณ ฟักทอง อันนี้ก็ข้างฟักทองย่ายมาเฮ็ดข้างสูงเพราะว่าสิได้เห็นหน่วยมัน หน่วยมันสิบ่ได้ตกอยู่พื้น มันจังว่ามีแมงเจาะหมดเจาะพุ่นหน่วยหนึ่ง หนึ่งกับหน่วยหนึ่ง พุ่น แต่ละหน่วย โอ้แม่อันนั้นแก่จนควรรุดแล้วน่ะนะ
ที่ต้นไม้ของเรา
เออ
ที่เราแล้วใส่เต็ม เป็นสิ่งเป็นแค่ ละอ่อนมา มันไม่แตง แตงนี่นะ เนี่ย
แม่เก็บบักแตงลูกก็ได้ลูกสิทาย เก็บไปกินอ้าวแม่บักแตงแม่ปลูกสองสีบ่
เออแตงขาวอันนี้แม่แตงขาว
เออแต่ว่าแตงขาวมันหวานกว่าแตงสีเด้ลูกว่าลูกบ่กิน
เออ หวาน
พูด
คนอะไรไปซ่องกับวันนี้
ก่อนดูนะบักอื้อ แก่แล้ว เต็มที่เก็บมาแล้ว
เก็บไม่เก็บเขา ลูก มันต้นทางต้นแข็งเบิด
ทุย
ไปเก็บมาแทงไปกินกับพ่อใหญ่
ไป
ไปหาพ่อพ่อช้าจะพ่อปวดฉี่ปวดเหี่ยวมันจะเอาเนื้อไหนกับพี่ตลอดแม่จะเก็บพริก มักเมื่อไหร่แล้วแม่จะเก็บกินละ แตงน้อยอ่ะ แม่จะเก็บพริกมันจะได้
เก็บบ่หลายดอก ถุงน้อยแม่มีปะ ถุงลูกบ่ได้เอามา อันนี้สระน้ำนะคะทุกนะทุกคนสระน้ำไม่ใช้รถผัก นี่ดอกดาวเรืองทุกคนสวยมาก อันนี้ก็มะเขือเทศมะเขือเลน บ้านเอิญมะเขือเลน เอาเบิ่งกล้วย กล้วยไข่ย่าย ก็ปลูกกล้วยไข่ย่ายไว้ย่ายปลูกกล้วย หนูหาถุงใส่บักแตงก่อน พาทุกคนเก็บแตง อันนี้มาดูสวนล้วนๆนะคะ เราจะเก็บแตงกัน หนูจะเอาหน่วยมันขี้หายขี้หายดอกบ่เอาหน่วยงาม เอาไปให้ยายขาย นี่ทุกคน หน่วยงอๆนี่ ทุกคนอย่าคิดลึกนะ เอาหน่วยนี่ จริงๆต้องเอาขวนออกไปด้วยนะแตง แต่ว่าเราไม่มีกรรไกร เลยจะเก็บ บักแตงสีขาวนี่มันหวานเด้ นี่ ขาวเด้ มันหวาน หวานกว่าสีนี่อีก จริง หนูจะเอาไปตำแตง ตำแตงใส่ปลาร้านะทุกคน อร่อย ตำแตงบ้านเฮา ตำแตง หน่วยน้อยๆนี่ก็แซ่บเด้ ตำแตง เกิบหนูมีแต่ขี้ดินละตอนนี้ เกิบมีแต่ขี้ดิน นี่หน่วยใหญ่ไปจะไปตำ น่ารัก ตุปุ ตุปุติปิ ลูกพอแล้วเด้อแม่ เดี๋ยวลูกกลับก่อน จ้า นี่นะคะ เราให้ดูรอบๆนะคะ หน้าหนูก็จะสด หนูแต่งหน้า แต่ว่าแต่งหน้ายังไม่เสร็จอะ เขียนแต่คิ้ว ให้ดู วิวสวยมาก วิวดีมากนะคะ แดดดี นี่หนูได้แตงแล้วทุกคน เดี๋ยวเอาแตงไปไว้ผัดกิน แล้วก็เอาไปทำตำแตงกินตอนเที่ยงนะคะ จะไปซื้อของที่ตลาดมาไว้ให้ตากับยายกิน นี่ <laughs> เยอะมากนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เรา Saipey ขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะทุกคน เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย